เคนะคะต่อไปนะคะ step ที่7เนาะนะคะ นวดน่องชันเข่านะคะ 1F ค่ะ1 2 3นะคะเสร็จแล้วก็ V ค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4แล้ววนเข่าค่ะ นะคะวนเข่าเยอะๆเลย นะคะเสร็จแล้วก็รีดน่องกลับ2รอบค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4นะคะวนเข่า รีดน่องกลับนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราพับผ้า กันเปื้อนเราเองนี่แหละนะคะห่อเท้าเข้าไว้ นะคะเสร็จแล้วนะคะเราขยับนะเก้าอี้มาวาง นะคะเสร็จแล้วเราก็ชันเข่าขึ้น นะคะ เท้าบนเก้าอี้นะคะเนี่ย F 2มือค่ะนะคะ F 2มือ F 2มือค่ะขึ้นไป นะคะรีดน่องกลับลงมา1นะคะ มันจะไอ้ที่ปวดน่องอยู่มันจะคลายเลยนะ นะคะ2 3นะคะเสร็จแล้วก็ V มือเดียวนะคะ มือหนึ่งลากไว้จับเข่าไว้นะคะอีกมือนึงก็ V แล้วก็รีดน่อง1 2 3นะคะมือนี้ลากขึ้นไปสลับลงมานะคะ1 2 3นะคะเสร็จแล้ว V ยาวนวดเหนือเข่าค่ะ1 2 3 4ยกก้นขึ้นมานะคะตรงนี้สบายมากเนี่ยตรงนี้สบายมากๆเลยนะคะเนี่ย นะคะ วียาวนวดเหนือเข่า นะคะเสร็จแล้วลงมารีดน่องกลับ ขึ้นไปใหม่1 2 3 4ขึ้นไปค่ะ นะคะเสร็จแล้วก็รีดน่องกลับ นะคะต่อไปมาเหงียกหมุนเก้า3ท่อนขึ้นไป ลากขึ้นไปแล้วหมุนเนื้อน่องลงมา1 2 3ขึ้น1 2 3ขึ้น1 2 3นะคะเสร็จแล้วนะคะพ่วงคู่กับเส้นสันหน้าแข้งค่ะ กด1เส้น1ด้านนอกนะคะ กด2กด3กด1กด2กด3เสร็จแล้วก็ V ลงค่ะ V V อย่าเปลี่ยนมือนะคะน้องพูน อยู่ข้างนอกนะคะลูกมืออยู่ข้างนอกโอเคนะคะ V ลงมาเหมือนเรานวดออยอะค่ะ นะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเรา F ลบรอย F 1 สอง นะคะนะเสร็จแล้วเราเอามือนะคะสอดใต้ข้อเข่าแล้ววางขาลง เรานั่งลงค่ะ นั่ง เปิดผ้าออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะวีมือเดียว ยกเท้าขึ้นนิดนึง นะคะวี ขึ้นไปเลยเข่าขึ้นไปค่ะ หนึ่ง สาวข้อเท้า สอง สาวข้อเท้านะคะแล้วก็สามสบายมากค่ะ นะคะเสร็จแล้วนะคะ ไปด้านในค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะเสร็จแล้วเนาะ รีดหงายมือรีดคว่ำมือนะคะดันเท้าไปอย่างเงี้ยนะคะรีดหงายมือถ้าด้านนอกเนี่ยจะได้เส้นสองรีดไปเลยค่ะอย่าให้ไปถึงเข่านะห่างนะคะ เนี่ยสอง สามนะคะรีดคว่ำมือ คว่ำรีดออกไปค่ะหนึ่งไม่ต้องให้ไปถึงเข่านะ สอง สามนะคะมันทีนี้ด้านในนะคะ ด้านในเส้นหนึ่งนะอย่าให้ห่างเข่าหนึ่งฝ่ามือเนาะหนึ่ง สอง สามคว่ำมือ หนึ่ง สอง สามนะคะเสร็จแล้วเราสาวข้อเท้า สบายเนาะ สบายมากเลย
จะหลับอีกแล้ว
สบายอีกแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ วางลง โป้งสลับชีพจร นะคะ สลับชีพจรแล้วนะคะแล้วเราก็มาที่หลังเท้าเนี่ยค่ะเราคนนวดไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คนโดนนวด สบายสบายจนนางไม่คุยกับฉันเลยเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะสบายมากสบายไหม
สบาย
นะคะเนี่ย แต่เราคนนวดเราไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่าเนี่ยเพราะว่าเนี่ยตรงนี้สบายมากนะคะเนี่ย
<laughs> สบายทัน ไม่ทันเลยใช่ไหมยังไม่รู้สึก สบายอยู่สบาย
สบายนะคะเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เอฟค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะคลุมผ้าซับน้ำมัน คลุมผ้านะคะเสร็จแล้วเราก็ซับน้ำมันนะคะ อันนี้สบาย <laughs> หมื่นล้านค่ะ
ทุกท่าไม่สบายใช่
สบายทุกท่า นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ผ้านะคะ คลุมไว้เราจะสอกกิ้งนะคะ สอกกิ้งตรงไหนเนี่ยนะคะก็คือตรงเส้น หนึ่งกับเส้นสองนะคะตรงนี้ก็คือจะเป็นเส้นสองตรงนี้พอดีสอกกิ้งตรงนี้นะคะเนี่ยกิ้งตรงนี้เลยนะคะ เราจะคลุมผ้าสอกกิ้งเลยค่ะ สบายมากๆค่ะ คลุมไปเลยค่ะ
สบาย
นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะพอเสร็จแล้วนะคะ พับเลข4ค่ะ นะคะนี่เป็นท่าซับน้ำมันนะคะเนี่ยผ้าพาดลงไป นะคะเสร็จแล้วก็โกยค่ะโกย โกย
เก้าอี้กระเทิบ
โกยนะคะ นะคะโกยเสร็จแล้วนะคะ เขาเก็บมานะคะแล้วเราก็ซับน้ำมัน นะคะเน้นซับที่ใต้พับเขาเพราะมันจะเป็นผื่นแพ้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเสร็จเราจะห่อไว้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะ คลุมไว้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปนวดอีกข้างหนึ่ง นะคะทีนี้พอเรานวดอีกข้างหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะพอนวดข้างนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็จะไปนวดอีกข้างหนึ่งเสร็จใช่ไหมคะหลังจากที่เสร็จทั้งสองข้างแล้วนะคะสมมติว่าเสร็จทั้งสองข้างแล้วใช่ไหม สมมติว่าเสร็จทั้งสองข้างแล้วอ่ะสมมติเราสมมติให้ดูปุ๊บนะคะ สมมติเราอยู่ขานี้เมื่อกี้นี้เนาะ เราจบที่เมื่อกี้อย่างนี้ใช่ไหม จบแบบนี้ใช่ไหมคะ จบแบบนี้เนาะจบแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ซับน้ำมัน ซับน้ำมันเรียบร้อยนะคะซับ แล้วก็เก็บผ้านะคะเอาผ้าลง นะคะ ซับไปอีกทีนึงสิหมดแล้วนะคะเอาผ้าลงนะคะเสร็จแล้วพอเอาผ้าลงเสร็จแล้วเราก็จะเอาขากางเกงเขาลงมาเอาขากางเกงลงมานะคะเสร็จแล้วเราลุกขึ้นยืนนะคะลุกขึ้นยืนเนาะ ผีเสื้อค่ะ ผีเสื้อ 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 ผีเสื้อนะคะเสร็จแล้วนะคะมา ชันมือกดเส้นสายหน้าแข้ง นะคะ ก็เสียงพูดขึ้นเลย
บีจึกมอง
ขึ้นเลิกเขากล้องดีแท้คือแสนล้าน นวดดีแห้งไหลหมดปัดทุนะคะเสียงเลยไม่ใช่ลูกค้า เสียงคุณหมอค่ะ นะคะ ดูนะคะ เสียงคุณหมอเลยนะ
บุกล้าคมขาแล้วแย้งขาแล้วหน่อย
หมอ หมอนวด
แต่กล่องก็จนสั่น
นะคะแล้วเรากลับมานั่ง นะคะนั่งเนาะ เนี่ยค่ะ ซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย ดันขึ้น นะคะ กดลง เสร็จแล้วเราก็กำปั้นหลวมๆทุบ
โอ้โห
นะคะ
ปั้นรวม แต่ปั้นรวม
สบายสบายไหมล่ะ
สบาย
สบายถ้าเกิด
รวมพอไหม เอาอีกไหม
ไม่ใช่แบบนี้นะหลวมๆอย่างนี้นะ เนี่ยค่ะอย่างนี้นะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ไปล้างมือแล้วก็เตรียมนวด บ่าไหล่โอเคเรียบร้อยค่ะ